เป็นกรดไหลย้อน สามารถทานดีเน่ฟลาโวพลัสได้ไหมคะ
ทานได้ค่ะ หนึ่ง แคปซูลหลังอาหารมื้อเช้าหรือมื้อเที่ยงได้เลยค่ะ มาดูแต่ละสารสกัดใน ดีเน่ ฟลาโวพลัส นะคะว่าตัวไหนจะเกี่ยวข้องกับเรื่องกระเพาะอาหารของเราบ้าง ตัวแรกเลยค่ะ สารสกัดจากถั่วเหลือง จริงๆแล้วไม่มีงานวิจัยไหนนะคะ ที่บอกว่าเกี่ยวข้องกับการทำให้เกิดกรดไหลย้อน แต่ในบางคนที่กินถั่วเหลืองแล้วท้องอืดค่ะ อาจจะมีไม่สบายท้องบ้าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ดีเน่ ฟลาโวพลัส เองค่ะ ไม่ได้เป็น soy powder หรือว่าผงถั่วเหลือง แต่ว่าเป็น soy extract ซึ่งเป็นสารสกัดจากผงถั่วเหลืองอีกทีนึงค่ะ เพราะฉะนั้นแนวโน้มที่จะทำให้เกิดอาการท้องอืดหรือว่าแน่นท้องมีผลเกี่ยวกับกรดไหลย้อนก็เลยไม่ได้มีเยอะนั่นเองค่ะ ตัวที่สอง สารสกัดจากตังกุยและตัวที่สาม สารสกัดจากแปะก๊วย สองตัวนี้ค่ะ ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือด แล้วก็ยังไม่ได้มีการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับเรื่องการที่จะทำให้เกิดภาวะกรดไหลย้อนได้ ตัวที่สี่ สารสกัดจากงาดำก็ไม่ได้มีงานวิจัยบอกว่ากระตุ้นให้เกิดภาวะกรดไหลย้อนเหมือนกันค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วงาดำเนี่ยเขามีสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ช่วยลดการอักเสบ รวมไปถึงงาดำเองก็มีสารที่ชื่อว่าลิกแนนก็เป็นหนึ่งในไฟโตเอสโตรเจนได้เหมือนกัน ตัวที่ห้าค่ะ ออร์แกนิกแครนเบอรี่เขาอาจจะมีฤทธิ์เป็นกรดนิดนึง เพราะว่าเขาก็มีวิตามินซีสูงด้วยใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าเราไปทานหลังอาหารทันที อันนี้ก็จะช่วยลดความเสี่ยงที่ร่างกายเราค่ะ จะถูกกระตุ้นให้หลั่งกรดในกระเพาะอาหารมากขึ้น หรือว่าเป็นกรดไหลย้อนมากขึ้นได้ค่ะ ตัวสุดท้ายค่ะ ตัวที่หก อินูลินพรีไบโอติก เป็นใยอาหารที่ช่วยให้ร่างกายเนี่ยมีการย่อยอาหาร และก็ดูดซึมอาหารได้ดีขึ้น เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ปรับสมดุลจุลินทรีย์ทั้งทางเดินอาหารแล้วก็ลำไส้ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มีส่วนที่จะทำให้กรดไหลย้อนเนี่ยลุกลามมากขึ้นกว่าเดิมได้นั่นเองค่ะ สรุปก็คือทานดีเน่ฟลาโวพลัสได้สบายใจนะคะ อย่าลืมนะคะ คุยเรื่องวัยทองนึกถึงออยลี่ค่ะ